สวัสดีครับวันนี้ยามเช้าพามา ดูเด็กๆเขาเล่นกันนะครับ เช้าๆจากวิ่งเล่น ตัวนอนนี่บีฟมาสเตอร์ ตามอะไรมา <laughs> บิ๊กบอย บิ๊กบอย บีฟมาสเตอร์ครับอ้วนมากสามเดือน ตัวนี้ลูกซูเปอร์เอ็กครับ ลูกสาวซูเปอร์เอ็กน้องเปอร์เซีย อยู่ประมาณสี่เดือนครับตอนนี้ ยันยันยันยาน โอ้ ยอด ตัวนี้ชาโรเล่ลูก บัชดาบูม ตัวนี้ก็สามเดือนครับ แต่พอดีเขาเกิดก่อนกำหนด คลอดก่อนกำหนดประมาณ สามเดือนครับโตช้าหน่อย ลูกของบัชดาบูม โคนหางใหญ่มากครับ น้องเอลซ่า ไปกลับบ้าน